แล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะนักตีสองขีดอยู่แล้ว ล้อเล่นล้อเล่น คนจะลุ้นเหมือนซื้อหวยไปกับผม แต่ละคนนี่นั่งปิด มันแปลว่ารัก
พบกับรายการนีเทยหนีเที่ยว In Concert เริ่มเลย
นีเทยหนีเที่ยวอินคอนเสิร์ต สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการนีเทยหนีเที่ยว
พบกับรายการ
In Concert
วันนี้มาหาใครคะคุณพี่
มาหานักร้องนะคะ ของค่ายแกรมมี่นะคะ
ใช
พี่ต่รีชัยณรงค์
ที่ใส่แมสไม่ต้องแปลกใจเพราะตอนนี้อยู่หน้างานแล้วต้องรักษามาตร่การถึงแม้ว่าเขาใช้ถอดแมสแล้วก็ตามแต่กูไม่ถอดค่ะจบนะ
ใช ค่ะ
มาดูอะไรคะพูดไป
ก็บอกแล้วไง
ก็มาฟังเพลงใจจอยในงาน ก็สืบเนื่องจากคลิป่
ใช
ที่ไปเดินเที่ยวงาน แต่ไม่รู้อันไหนลงก่อนก็พูดไปก่อนนะว่า
ใช่
มันมีพี่ตีเขาแบบมาแบบมาเต็มเวอร์ไปดูความปังที่หน้างานแม่ยกแม่อะไรก็จัดเต็มไม่ไหวเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ไปกันเลย
ให้กับนางฟ้าและก็เทวดาทุกคนที่มาหาผม ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์แห่งนี้นะครับผม ขอโทษที่ทำให้ทุกคนรอนาน และก็ขอบคุณหัวใจทุกๆดวงที่มาหากันด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือตามจังหวะ น่ารักมากๆขอบคุณพี่น้องที่อยู่ด้านใน ที่ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วก็พี่น้องที่นั่งรอกันอยู่ด้านนอกขอบคุณหัวใจทุกๆดวงที่มาหากัน เป็นความฝันเล็กๆไม่คิดว่าเด็กคนหนึ่งวันหนึ่งนะครับผมบนเวทีตรงนี้ผมเคยยืนดูพี่ก๊อตจักรพันธ์ตรงข้างเวทีตรงนู้นนะครับผมพี่ก๊อตมาแสดงบนเวทีตรงนี้และก็งานนี้ ผมไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะได้เอาเพลงของพี่ชายแล้วก็เป็นศิลปินในดวงใจเป็นไอดอลของผม มาร้อง บนเวที และเดินตามรอยของไอดอลของผมคนนี้วันนี้ดีใจมากครับขอบคุณ ทางผู้จัดนะครับผมขอบคุณทาง แฟชั่นไอแลนด์นะครับศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ขอบคุณหัวใจทุกๆดวงขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับผมแล้วก็พี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดด้วย นะครับผม นางฟ้าทั้งหลายส่งเสียงหน่อยแล้วหน้าเวทีส่งเสียงมาแล้ว ขอบคุณครับ โอ้ ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผ่านบาดใจ งามยิ่งกว่านางใดทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหลบหนีองอินไม่ทวินใยดีหลบหลีกหนีเทวดาหรือไปหลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์จึงนอนภาวะนึกว่านางน่ารักมากครับผม ขอบพระคุณจากหัวใจครับผม จบไปสองผลงานเพลงเพลงแรกรักคุณยิ่งกว่าใครผลงานเพลงของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับแล้วก็ เพลงที่สองนางฟ้ายังไอเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าต้นฉบับเป็นเป็นศิลปินท่านไหนแต่ดนตรีที่ผมนำมาร้องบนเวทีวันนี้เป็นดนตรีเวอร์ชันของที่อยู่ในคอนเสิร์ตของพี่ก๊อตจักรพันธ์นะครับอย่างที่บอกนะครับผมวันนี้ผมดีใจมากดีใจสุดๆเลยแล้วก็ตื้นตันนะครับผม เพราะว่า ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ นะครับผมเคยมา อัดเสียงที่ห้องอัดของครูสลาอยู่ซอยถัดไปนะครับผมที่รามอินทราเก้า เก้าสิบเอ็ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วผมก็เดินมามาเดินซื้อของที่นี่ วันนั้น เป็นงานเทศกาลเที่ยวงานวัดแบบนี้เลยแบบนี้เลยแล้วผมก็มายืนดูอยู่ตรงนี้วันนั้นเป็นคอนเสิร์ตพี่ก๊อตจักรพันธ์ผมเคยมายืนดูตรงข้างๆนะครับ แล้วผมก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากมันเป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่ง คุณแผนครับ เกิดไม่ทันหรอกเพราะว่าขึ้นไม่ถูก ที่จริงเพลงนี้มีเกิดหัวแต่ว่าผมขึ้นไม่ถูกเพราะว่ามันไม่มีกอเคาะให้ผมต่อ เราก็เลยปล่อยให้ ดนตรีมันทำหน้าที่ของมันไป ชีวิตลูกแย่ จึงมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อป่วยช่วยลูกที อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้ พ่อช่วยบรรเทา ชีวิตในใจ ลูกที วอนพ่อป่วยช่วยดล ให้คนรักเมตตาให้วาสนาโด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สา โอมสิทธิท้าวเมืองเจริญศรีให้ลูกมีคนรักเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเธอนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแม่ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทรายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บนได้มาเห็น หน้ากู เชื่อเลยว่าผมร้องเพลงนี้ทุกคนจะลุ้นเหมือนซื้อหวยไปกับผม แต่ละคนนี่นั่งบิด ถ้ามีผ้าขาวม้าหรือมีผ้าผ้าขาวม้าผมเหรอมีผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดหน้าอยู่ในมือนี่บิดผ้าเช็ดผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าไปเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับผม ก็เป็นเพลงที่ร้องยากอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มันเป็นเพลงที่คำเยอะนะครับก็น้องการได้แต่งไว้แล้วก็ร้องไปอย่างไพเราะมากๆแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเพลงที่โด่งดังแล้วก็มีกระแสมากๆนะครับผมก็หยิบยืมผลงานเพลงของน้องมาฝากทุกๆคนผลงานเพลงต่อไปนี้นะครับต่อจากผลงานเพลงคาถาขุนแผนนะครับใครได้ดูรายการร้องข้ามกำแพงบ้างไหมครับผมมีใครได้ติดตามรายการทางช่อง เวิร์คพอยท์ร้องข้ามกำแพงบ้างไหมฮะ ถ้าได้ดูเทปของตีนะครับผมจำได้ไหมว่าวันนั้นตีร้องกับศิลปินท่านไหน แม่น้อยอุไรพรเอามาชื่นใจจังเลยแล้วจำได้ไหมว่าวันนั้นตีร้องเพลงอะไร ใจฉันเลยลูกเอาใจสภาพ โอ้โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่นกนะครับผม ขอบคุณสำหรับ จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจ ที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้น ลม ขอบคุณครับผม มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น จะได้สบายสบาย เนาะสวัสดีครับโอ้สวัสดีตัวเล็กโอ้โหสวัสดีใหญ่เลยดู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 ท่าทาง โอ้โหโอ้โหโอ้โห เห็นแล้วคิดถึงลูกชายลูกสาวที่บ้านเลยนะครับจริงก็มีปอมปอมอยู่บ้านสามตัวด้วยกันนะครับ อ้วนตุตะเหมือนกันเลยนอนกลนอยู่ตรงท้องเลย ไข่ปิ้ง นะฮะไข่ปิ้งเป็นสาวสวยนะครับผม รักนะรักนะขอบคุณนะครับรักเช่นกันขอบคุณฝั่งนี้ด้วยขอบคุณตรงนู้นด้วยนะครับผมอ่ะพร้อมแล้วไหมที่จะไปสนุกสนานกันขอเสียงคนอยากสนุกเลยเร็ว เอาใหม่เอาใหม่ต้องดังกว่านี้ ด้านบนช่วยกันด้วยนะ เอ่อถือว่า เรารวบรวมกำลังลมปราณแม้อายุเราจะเยอะแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องบอกเราต้องแข็งแกร่ง ผมไม่มีใครยอมแก่เลยนะ พร้อมไหมที่จะสนุกแล้วขอเสียงเลยเร็ว สุดยอด ไปสนุกกันดีกว่าครับผม โอ้ฮะโอละนอฮะโอฮะโอละนอฮะโอฮะโอละนอ โอ ฮะโอฮะโอละนอฮะโอฮะโอละนอฮะโอฮะโอละนอ วันนี้งานเทศกาลงานวัดใช่ไหม เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเทศกาลของหัวใจขอให้เป็นเทศกาลแห่งความสุขของทุกๆคนเลยก็แล้วกันฮะ สวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับโอ้เจอกันนานเนาะครับยอมรับคิดถึงมากมากเหมือนกันบ่ครับเคยคิดคือกันบ่ครับมันเหงาในใจเนาะครับชีวิตในวันนี้รน ขาดเรื่องเบิกบานทุกวันมีแต่กังวลในโลกอันแสนวกวน ผู้คนก็ดูเครียดไป เป็นเทศกาลถูกเนรเทศไปไกลอยู่กินกับความเหงาใจซึมซึมเศร้าเศร้าเบลอเบลอ คือจังได้เปิด ประมาณกัน เมื่อเธอเดินผ่าน ผ่านมาให้เจอ สว่างสวัย ในใจเสมอ เหมือนเดินเข้างานงานบิ๊กเมาน์เทน ที่เขา ใหญ่ ที่เจอหน้าจอเหมือนเดินเข้างานบุญ รอยยิ้มอุ่นๆจึงเป็นพระคุณคำใจ บ่ต้องรองานพระป่ากฐินบ่ต้องรอตรุษจีนหรือสงกรานต์ปีใหม่ บ่ต้องรองานเลี้ยงงานแต่ง ก็ต้องจะแจ้งจุดพลุใดได้ เจอเธอเหมือนเจอแสงไฟ สารต่อด้วยก่อนลำก่อนนี้ครับไอ้จนทนได้บ่ ขอถามเจ้า เรื่องหักเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจ ว่าไอ้จนละจะทนได้ บ่ คืออุปสรรค ขวางทางหาที่ต้องให้รอ หลายคราวกลัวท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนะทุกทุกอย่างบนเส้นทางคนจนวุ่นวาย เธอทนได้ไหมถามหัวใจ ตัวเองไหมน้อ หากยินจากปาก เธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อ หากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนาง ทางเงินกว้างมีพนังยากยิ่งทางชีวิตไอ้บ่นิ่งสิสูงขึ้นต่ำลง หลายห้อยโค้งบัดทอบนทางตันแน่ใจฉันนั้นคือสิฟ้าฟันดันดินมายุงหรือหินบินตอมห้องสิไลขันมันเจ้ารักใดที่อุดไม่ละคนต่อ เจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยมีแต่คอยเพียงป่าเมื่อยกับพันหายสิ้น เสียงคำมินว่าอายจนจะทนได้ บ่ รับได้บ่น้อ คำคนเว้าว่าเจ้าต่อยตั้ม อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ สารต่อเป็นทางก่อนลองก่อนล่ำของอาจารย์เฉลิมพลพลคำของพ่อหำนั่นเองเออสั่งน้องเออสั่งน้อง สามสาวอยู่ด้านหลังสู่เขาสู่เขา สู่เขาก่อนสู่เขาลูก บึงจากปางป่า กำไป เอลเอล เนื้อ ตาว่า แบ่ง มือกอก บาทนี้เจ้า คือสิน้ำน้องน้ำตา ยามเมื่อได้ฟ้า ห้องหวนอยู่เทิงโอน แนมฝนน้ำย้อยแดดอ่อยอ่อยยามเมื่อแลง น้องคำแพงคือสิกลมละหัวใจสับสน ถ้า ก็ลา ถ้า อีกว่าโดนโอ้ยมือกอกสิกลับมาหาหน้ามนยังมองมน เลยหัวใจ อายคือทอดเจ้า คือน้ำคือทอดพี่เด้า โอ้ยอยากจากใจ น้องพี่อย่าเพิ่งเกรงใจมา เก็บเงินสู่ขอตัง เงินทอง จะไปสู่ขอลูก นางชูมือขึ้นมา แต่งงานกันเถอะ ถ้าเกิดว่าเธอไม่ยอมแต่งกับเราเราจะทำของใส่เธอ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอรู้ว่าฉันชอบจะให้ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องบอกว่ารักว่าชอบจะมากล้ำให้ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ยังมีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอเข้ามาใกล้ใกล้ขอบคุณครับ จะทำยังไงดีนะ จ้องตาเราทราบความใน จะทำยังไง ยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ทำของละก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น ข้างในก็เห็น จากหัวใจขอบคุณเสียงตบมือขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขนนะครับผมขอบคุณศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณทีมผู้จัดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสำหรับงานเทศกาลเที่ยวงานวัดในวันนี้ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับตรีชัยณรงค์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ กับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะคอนเสิร์ตเล็กๆไม่ใช่คอนเสิร์ตงานวัด
คอนเสิร์ต มันเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆของตรีชัยณรงค์คอน่เสิร์ตงานวัดที่เขาจ้างมานะคะ
ใช อยู่กลางห้าง ใครที่เป็นไฮโซอยากมาเที่ยวงานวัดกลางห้างนี่ก็ต้องมาในห้างนะคะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่คลิปนี้ลงวันไหนไม่รู้ไปติดตามเอานะคะ แต่วันนี้ได้คอนเทนต์แล้วก็คือพามาหาพี่ตรีชัยณรงค์หล่อแซ่บสุดแซ่บเวอร์นะคะ
ตรีชัยณรงค์ พวงมาลัยนี่เต็มคอเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ เห็นแล้วนั่งออมแบบนี้คือกูถ่ายมุมเดิมค่ะ ตอนนี้คือเหนื่อยมากนึกออกปะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพูดน้อย อยู่กลางห้างแล้วก็ไม่ได้ขอเขาไงแอบถ่ายเดี๋ยวโดนฟ้องนึกออกปะ
คนเยอะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ อยากให้เราไปนีเทยหนีเที่ยว In Concert ที่ไหน คอมเมนต์แล้วก็บอกได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย